เจ้าหัวทีวีโบราณ รวมร่างอุ้ยหัวกล้องไม้ดูดซ่วม
ไป โอ้โหตัวยังใหญ่ จึ๊กเจ้า Skibidi กะโหลก สารเคมีรวมร่าง เฮ้ย ดาบคาตานะ4อัน ยิงคลื่นดาบครับผม เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นาย Ahtee PaPaNG นะครับ กับเกม Radio Monster Merge War สงครามสัตว์ประหลาดหัววิทยุนั่นเองนะครับผมแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้เล่นเป็นสัตว์ประหลาดหัวทีวี หัววิทยุ หัวอะไรต่างๆ เราจะต้องต่อสู้กับทีมตรงข้าม ที่เป็นเหล่าสัตว์ประหลาด Skibidi และก็ตัวอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนร่างสัตว์ประหลาดของเราให้มีความแข็งแกร่ง และเอาชนะเหล่าศัตรูให้ย่อยยับกันไปเลยนะ เริ่มมานะครับผม นี่เรียกตัวนี้ Skibidi ใบเลื่อย รวมตัวเจ้าสัตว์ประหลาดเลยเพื่อน เฮ้ย นี่มันหัวกล้องถือค้อน ไป ฟาดนะผมหูยแรงเอาเรื่อง แล้วก็ยิงเลเซอร์จืด แนวหลังยิงเข้าไป นั่นแหละ เข้าไปทุบ ไอตัวตีไก่นี่ไม่น่าจะเก่งครับผม ตายซะ เฮ้ย เรียบร้อยโอ้โห Victory เจ้าหัวกล้อง ถือค้อนสุดเก่ง นี่ก็คือแม่เราสัตว์ประหลาดที่เราสามารถเปลี่ยนร่างได้ แล้วก็จะมีเหล่า Skibidi ประหลาดประหลาดเพียบ ตอนนี้เจ้า Skibidi ใบเลื่อยรวมร่างโอ้โห new hero แม่ Skibidi 3หัวจรวด เอาละเรียกมาอีก2ตัว ประจำซ้ายขวาลุย ไปเลยเพื่อน ทุบตรงกลาง แล้วก็แนวหลังช่วยกันยิงหน่อย นี่แล้วก็ตรงกลางตัว missile โหดเกิน สุดยอด เฮ้ย ตัวอะไรเอ่ย ให้เงิน 14,000 เจ้าหัวกล้องค้อนยักษ์รวมร่างกัน โอ้ยหัวทีวีตัวใหม่ แม่ทีวี3จอ ตอนนี้พลังจะแข็งแกร่งขนาดไหนเอ่ย ลุย เจิดโอ้ย เอาทีวีตบหน้า โบะ นั่นแหละ ตอนนี้แนวหลัง โอ้โห มี Skibidi เยอะ เรียบร้อย ยังไม่ยากครับผม โอ้โห ตัวกล้องโหดสุดๆ ตัวทีวีใช้ได้ ของรางวัลประจำวัน รับมาก่อน คราวนี้เดี๋ยวเราก็รวมร่างเจ้า Skibidi กันต่อดีกว่า นี่ Skibidi 3หัว รวมร่าง โอ้โห Skibidi กะโหลก แล้วก็ใช้สารเคมี ลุย ยิง โอ้โหพลังสารเคมีโหด ด้านหลังก็ทุบกันไปครับผม แบ่งหน้าที่ ว้าว สุดยอด Victory คราวนี้มาเปลี่ยนร่างหัวกล้องดีกว่า เจ้าหัวกล้องรวมกันเป็นหัวทีวี เจ้าหัวทีวีรวมร่างโอ้โห นี่มันเจ้าหัวกล้องนักฆ่าเฮ้ยไปเสียบเลยเพื่อนจึก เสียบคู่หูย attack แรงเกิน ว้าวเสียบครึ่งหลอดอย่าเอ้ย ปาดคอแบบโคตรโหดต่อไปก็ Skibidi ครับผมเจ้า Skibidi กะโหลกสารเคมีรวมร่างเฮ้ยดาบคาตานะ4อันไป ว้าวพลังดาบประกบ ยิงคลื่นดาบครับผม โอ้ยตัวนี้นี่เฮ้ยพลังแปลกๆจ้า อุ้ยโคตรแรงสุดๆได้เวลาของแนวหน้ากันอีกแล้วเปลี่ยนให้เป็นหัวทีวีกันให้หมด แล้วก็ฟราบเจ้าหัวกล้องนักฆ่ารวมร่างโอ้โหเจ้าหัวกล้องมือเป็นไฟแดงครับผม <laughs> จะเก่งแค่ไหนเอ่ยลุย มา พลังจิ้มคู่จิ้วมาจิ้ว เฮ้ย เน้นพลังต่อยแปลกๆนะเนี่ย <laughs> Skibidi กันต่อสิ เงินตอนนี้ของเราก็เหมือนจะเพียงพออยู่มาฟับฟราบปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเจ้า Skibidi ดาบซามูไรรวมร่างโอ้โหนี่มันเฮ้ย Skibidi บินได้ปืนเลเซอร์ครับผมแล้วก็เรียกเผื่อเอาไว้อีกนิดหนึ่ง ไป นี่โอ้โห พลัง บอลเลเซอร์โคตรใหญ่แรงมาก <laughs> คราวนี้รวมร่างเจ้าหัวกล้องกันต่อกว่าจะได้สักตัวหนึ่งนี่ค่อนข้างใช้เวลาปั๊บฟรับตอนนี้นี่ได้เวลาเปลี่ยนร่างแล้วจ้า นี่เปลี่ยนร่างเจ้าหัวกล้องมือไฟแดงครับผมไป โอ้ยหัวทีวีสมัยเก่า ถือขวานลุย ฟัน โอ้โหตอนนี้บอกเลยว่าเอ้ยผ่านอย่างง่าย <laughs> ไป โจ คราวนี้ไอ้นี่อึดอย่าฟันฟัน อุ้ยโอ้โหกว่าจะตาย เฮ้ยต้องลุมแบบ ลุมกระหน่ำได้เวลาของ Skibidi มาตอนนี้ Skibidi ปืนเลเซอร์รวมร่างโอ้ยเป็นโดรนแบบว่าเหมือนยิง missile RPG ไป จู้ยไม่ใช่เลเซอร์4ทางครับผม มาปิ้ว4กระบอกจู้โคตรแรง เงินจะพอไหมเนี่ย คงจะพออยู่นะปั๊บฟรับ ตัวค้อนเต็มไปหมด หัวทีวีมาก่อน นี่แล้วก็ยังไม่พอผม น่าจะต้องใช้เยอะอย่างที่บอกเจ้าหัวทีวี รวมกันโอ้ยออกมาเพียบฟรึบเจ้าหัวทีวีโบราณรวมร่างโอ้ยหัวกล้อง ไม้ดูดซ่วมไป โอ้โหตัวยังใหญ่จึ๊กเฮ้ยปั๊มส้วมอย่างแรง มาให้ข้าปั๊มซะดีๆจึ๊บจบโอ้ย อึดที่สุดแม่ตอนนี้นี่เราก็เปลี่ยนร่างมาได้ค่อนข้างจะเยอะแต่ก็ยังขาดอีกตั้งโอ้โหหลายตัวลุย จุ๊บ ไม้ดูดซ่วมทะลวงเข้าไป เดี๋ยวเราจะรีบผ่านด่านกันก่อนนะ ด่านที่13ไปอีกเพื่อน ด่าน14อุ้ยจะโจ ยิ่งผ่านด่านเยอะเรายิ่งได้เงินเยอะ ตายซะเถอะโอ้โหมีไม่กี่ตัวมา Skibidi ปั๊บปราบ เราสามารถเลื่อนขั้นได้โดยการกดตรงนี้ ชึบชึบ แม่ง่ายๆเลยนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ต้องมากดเองก่อนปึ๊บฟรึบได้เวลาอัปเกรดเจ้า Skibidi ไป เฮ้ยเป็นรถอะไรวะเนี่ยลุยเจ้าหูยพลังงานสีฟ้าเข้มข้นสูงโอ้โหยโคตรแรงครับผม แม่ตัวตีไกลนี่มันตีแรงแบบ เหลือเชื่อ ครั้งนี้นี่เจ้าตัวดูดซ่วมต้องรีบไปกำจัดตัวด้านหลัง โอ้โหไอตัวรถเฮ้ย ต้องโดนลุม นี่ตายซะโอ้ยจะอึดไปไหนได้เวลารวมร่างเจ้าหัวกล้องมือดูดซ่วมโอ้โห Cameraman บินได้ครับผม เอาอะไรมาสร้างอุปกรณ์ jetpack ไป บินโอ้โห เข้าไป สู้ระยะประชิด ฟันนะผมจิ้มจิ้มโอ้โห กระบองฟาด อึดแล้วไงไม่รอดนี่เปลี่ยนด่านมาแล้วจ้า สู้ในเมืองครั้งนี้น่าจะถึงคิวเจ้า Skibidi Toilet แต่สู้ไปก่อน นี่รอแบบว่าเจ้าแมวเหมียว เอาเงินมาให้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอึดเหลือเกินอึดเหลือเกินแต่ฉันอึดกว่าเยอะ ฉันเป็นร่างต่อไปของนายจิ้ม ว้าวจิ้ม <laughs> ตายหมดเรียกมาอีกคันนะผมรวมร่างเจ้า Skibidi รถคันนี้กันเลยเพื่อนอุ้ยใบเลื่อยรุ่นใหม่จัดการจืดโอ้โหกลับมาใช้เลเซอร์กันอีกรอบนึง แต่ว่า ตัวนี้มันอึด เฮ้ยต้องลุมโจ โจโอ้โหนี่ขนาดลุมนะเนี่ย <laughs> ดูโฆษณามาแบบโคตรหลายรอบตอนนี้ก็เรียกเจ้า jetpack มาอีกตัวหนึ่งมาได้เวลารวมร่างเจ้าหัวกล้อง jetpack กันแล้วเพื่อน ได้เป็นเจ้าหัวกล้องขอนบินได้ตัวใหม่ครับผมลุยบรุ้ง ขอนยักษ์ ถล่มศัตรู ว้าวตีอย่างโหด ฟาดทีครึ่งหลอดไปดิ เฮ้ยตายหมดเกลี้ยง ตอนนี้นี่ขาดอีก 1 2 3 4 5 5 ร่างครับผมไม่แล้วก็ Skibidi นี่ขาดเยอะเหมือนกัน โอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ยังไงก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย รวมร่างเพลิดเพลินมันๆกันอย่างแน่นอน ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะ คนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกม Cameraman Skibidi มาแนะนำกันอีกนะ ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ